想跟拳击馆的教练多接触接触。
สาว plus size ที่ขอพิสูจน์ตัวเองด้วยการเข้าคอร์สเรียนมวย ไม่เพียงหวังลดน้ำหนัก หากยังต้องการชนะบนสังเวียนชีวิตให้ได้สักครั้ง เรื่องราวของภาพยนตร์ดังเร่อล่ากุนท่าง หรือ You Only Live Once หนังทำเงินที่ครองแชมป์อันดับหนึ่งบนตารางบ็อกซ์ออฟฟิศจีนช่วงหยุดยาวที่ผ่านมา พร้อมกวาดรายได้ไปแบบถล่มทลายกว่า สองพันเจ็ดร้อย ล้านหยวน นอกจากความสำเร็จแล้ว สิ่งที่น่าจับตาของภาพยนตร์โยโล ก็คือการลงทุนลดน้ำหนักรวม ห้าสิบ กิโลกรัมของเจียหลิง นักแสดงนำและผู้สร้างหนังเรื่องนี้ ที่นอกจากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักแล้ว รูปร่างที่แข็งแรงสมส่วน ก็ยังสะท้อนค่านิยมใหม่ของผู้หญิงจีน ที่ไม่จำเป็นต้องปายโชโย หรือขาวผอมอ่อนเยาว์ ซึ่งเป็นความงามกระแสหลักของสาวๆแดนมังกร
ว่าผู้หญิงในสมัยปลายชิงนะคะมาจนถึงยุคที่กรากกรำเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในสภาวะที่ผู้หญิงจะจะไปไปกินแล้วอ้วนได้เหมือนในสมัยราชวงศ์ถังหรือพอทุกอย่างมันเล็กๆเล็กๆผอมๆลงมาด้วยสภาพทุกอย่างกดดันมากไม่ได้มีอะไรส่งเสริมให้ให้กินดีอยู่ดีสบาย คนมันก็ไม่ได้อ้วนกันมาใน ต่อเนื่องกันมา แล้วประกอบกับพอ entertainment มันมีนะคะยิ่งในสมัยนี้ในที่โซเชียลเอยอะไรเอยเนี่ย ค่าความงามมันก็กลายเป็นกลายเป็นเนี่ยสืบเนื่องมาแบบนั้นแหละก็เพราะว่าผอมแล้วมันดูมันน่ามองกว่า ขาวเอ้ยมันเออมันก็ดูสะอาดตานะ หรือว่าใบหน้าเด็กอ่อนโยนดูมีอ่อนอ่อนเยาว์ดูมี ดูมีพลัง ดูมีความสดชื่นก็น่ามองนะไปโชโยมันก็มาด้วยแบบนี้
การมาเข้ายิมต่อยมวยแบบนี้นะคะ ก็กำลังเป็นกิจกรรมที่ได้รับความนิยมมากขึ้นในกลุ่มผู้หญิงแดนมังกรค่ะ ต้องบอกว่าการที่สาวๆจีนนะคะ อยากจะมีหุ่นที่ fit firm มีร่างกายที่แข็งแรง ก็ยังแสดงให้เห็นว่าการเป็นผู้หญิงผอมบาง อาจจะเป็นค่านิยมที่ไม่ใช่ความสวยงามในอุดมคติของผู้หญิงจีนเสมอไปค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ยังสะท้อนให้เห็นถึงความคิดความอ่านของผู้หญิงจีนยุคใหม่ในแดนมังกรอีกด้วยค่ะ
เทรนด์สาวแข็งแรงเป็นกระแสในจีนเมื่อช่วงหลายปีที่ผ่านมา โดยตัวเลขจากเครือฟิตเนสเจ้าดังของจีนระบุว่า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีสมาชิกที่เป็นผู้หญิงมากถึง เจ็ดสิบเป เปอร์เซ็นต์ ไม่นับยอดขายอุปกรณ์ออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงสำหรับผู้หญิงที่ก็เติบโตกว่าร้อยละหกสิบห้า รวมถึง แฮชแท็ก จีโร่นูเชิง หรือผู้หญิงมีกล้าม ที่ก็มียอดการรับชมในแอปพลิเคชันไลฟ์สไตล์เซียวฮงชูกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านครั้ง การที่ผู้หญิงแดนมังกรหันมาเป็นสาวแข็งแรง ไม่ใช่เพราะอยากมีรูปร่างดีเท่านั้น หากเรื่องนี้บ่งบอกถึงการมีจิตใจที่เข้มแข็ง และมองเห็นคุณค่าในตัวเอง
พอพอนอกมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงละในมันก็จะต้องมันก็ต้องทำงานด้วยอ่ะฉันไม่ได้แค่แบบอยากภายนอกปฏิเสธไอ้ไปโชโยกแต่ข้างในฉันก็ไม่มีคุณค่าอะไรเหลือก็ไม่ใช่มันก็เลยกลายเป็นที่มาว่าเขาเองก็อยากจะสร้างคุณค่าให้ตัวเองการที่มีร่างกายแข็งแรงมันก็เป็นหนึ่งหนึ่งในนั้นด้วยว่าเออก็ฉันอยากจะไม่ไปไม่โชไม่โยกแต่ฉันฉันภูมิใจใน body แบบนี้และฉันก็จะแข็งแรงแล้วก็จะมีสุขภาพที่ดีที่จะทำหน้าที่ของตัวเองได้ในทุกบทบาทในสังคมของฉัน
นักวิชาการด้านจีนศึกษายังมองว่าเทรนด์สาวแข็งแรงอาจไม่สามารถแทนที่ความงามกระแสหลักได้ หากนี่ก็เป็นอีกก้าวสำคัญในการเปิดพื้นที่ให้กับความงามรูปแบบต่างๆในแดนมังกร ซึ่งสำหรับสังคมจีนแล้วไม่ว่าจะสวยแบบไหน สิ่งสำคัญคือต้องงามทั้งภายในและภายนอก ตรงตามปรัชญาของจื่อที่บอกว่าสวยแต่รูปโดยปราศจากคุณธรรมก็ไม่นับเป็นความงามที่แท้จริง พัสชนพงเพียจันทร์ ThaiPBS รายงาน
多吃点。